เทีย
ลำปะเทีย
ไปหาลูกตรงนี้
ลำปะเทียนี่คือกันนะครับลำห้วยทุกลำของ ออกจากเทือกเขาพนมดงรักคือมุ่งหน้าขึ้นเหนือ ลำปะเทียมันคือจังซั่น เบิ่งเด้อ ลำปะเทียนี่
มันมีปราสาท
คันอยากให้มันแห้งนั่นคันอยากให้ ปราสาทบาลาอยู่นี่แห้งนั่นบ่
อะไร
ล่องปิดจักสามวังเบิ่งนี่ลำปะเทียมันคือเป็นจังซี่ ขึ้นไป ขึ้นไปปุ๊บ ตกหลุมย้อนกลับมาโพนี่ มาโพทางใต้โพขึ้นอีก
เพราะว่ามันขึ้นเหนือนะครับเนาะน้ำเนาะ
แลนไปอีกกิโลหนึ่งตกหลุมอีก มันก็เลยเป็นการส่งน้ำหมุนจังซี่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 เพื่อสิฮอดแม่น้ำมูล
โอ้มันไปเชื่อมแม่น้ำมูลครับลำปะเทีย
เอาลงแม่น้ำมูลเบิดแล้วครับน้ำไปลงแม่น้ำมูลหมด เนี่ย น้ำขึ้นเหนือมันต้องไปคีย์บางอย่างในคอมพิวเตอร์มันจะเห็นภาพชัดเจน
แต่บ่เห็นเขา
บาดนี้
ไปเจอ
ผมอยู่เจริญสุขอยู่
แต่บ่เห็นติ
ประมาณนี่ครับ เขาว่างคาดอยู่พี่